มาแสดงครับผม <laughs> สวัสดียามเช้าวันลอยกระทงครับพี่น้องมื้อนี้อาหารตามสั่งมื้อที่สองนะครับเนาะเป็นกระเพราหมูกรอบครับกะเพราหมูกรอบครับพี่น้อง แล้วก็น้ำซุปร้อนๆหมูกรอบแบบฉ่ำๆยามเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ห่อข้าวมาจากบ้านเนาะครับเนาะเพราะว่า อันพี่สาวยังบ่ได้เฮ็ด ฉ่ำๆ อืม แซ่บบ่ต้องปรุงเพิ่มเลยพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ลอยกระทง หาคู่ลอยได้ไปล่ะ <laughs> อื้อหือ อื้อหือ ซดน้ำซุปร้อนๆพี่น้อง อื้อหือ อืม ลอยกระทงอยู่ไสอย่าลืมบอกกันเด้อพี่น้อง หาเธอได้ไปงมเหรียญนำ อื้อหือ สดน้ำซุปมีแฮงมากพี่น้อง อื้อหือ อย่าลืมเฮ็ดข้าวเช้าอย่าลืมกินข้าวเช้ากันเด้อพี่น้องลอยกระทงใสบอกนำจะไปงุ้มเหรียญคือเก่าสวัสดีครับ